สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการแจงให้เคลียร์กับทีมโฆษกรัฐบาลนะครับ วันนี้เรามาพบกับทางด้านรองรัชดา และก็รองไกรสุรีนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่ารองการกับรองกวางนะครับ วันนี้ก็จะมีประเด็นที่จะชี้แจงนะครับ ก็คือเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่มีแนวโน้มที่จะลดลง มีเรื่องของการเยียวยาในส่วนของค่าเล่าเรียน นิสิตนักศึกษานะครับ เรื่องของภาษี e-service นะครับ มีการจัดเก็บกันอย่างไร เรื่องของข่าวต่างๆนะครับที่มีการบิดเบือน หรือว่าอาจจะเป็นข่าวที่ไม่ตรงกับข้อมูลข้อเท็จจริง เกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียน การฉีดยาวัคซีนต่างๆ แล้วก็มีความคืบหน้านะครับการที่นำสายไฟลงดินนะครับ แล้วก็ทั้งหมดจะเป็น รายการที่เราวันนี้จะมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ เริ่มต้นด้วยผู้ติดเชื้อก่อนค่ะน้องกวางเชิญครับ
ค่ะ วันนี้มาดูข่าวดีกันก่อนนะคะจำนวนผู้ติดเชื้อเริ่มทรงตัวค่ะ แล้วก็มีแนวโน้มลดลงสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยนะคะ ถ้าดูจากรูปนะคะ 3 วัน 21 22 23 แล้วก็ตั้งแต่ 20,000 ลดลงมา 19,000 แล้ววันนี้ค่ะ เหลือผู้ติดเชื้ออยู่ที่ 17,000 รายค่ะ และที่สำคัญนะคะ ผู้ป่วยหายกลับบ้านเราก็มีการหายกลับบ้าน 20,000 อัพ ช่วงนี้เกือบทุกวันเลยค่ะก็ถ้าเกิดสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะคะ มีแนวโน้มที่ผู้ป่วยติดเชื้อจะลดลงเรื่อยๆ ก็คาดว่าเราก็จะมีมาตรการคลายล็อกดาวน์ออกมาในช่วงต้นเดือนหน้าแน่นอนค่ะ
ครับมาต่อกันด้วยเรื่องของการเยียวยานะครับนักเรียนนักศึกษานะครับที่ตอนนี้ต้องบอกว่าทางด้านคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบไปแล้วนะครับแต่จากนี้ไปก็คือว่าจะมีการที่จะโอนเงินนะครับให้กับทางด้านนักเรียนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่ในระบบนะครับซึ่งตอนนี้ ที่อยู่ในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยตอนนี้มีประมาณ 11 ล้านคน เพราะฉะนั้นเงินที่ทางครม.อนุมัติไปแล้วอยู่ที่ประมาณ 22,000 ล้านบาท ซึ่งในตอนนี้นะครับทางด้านกระทรวงศึกษาธิการก็ได้มีมาตรการอื่นๆ นอกเหนือจาก 2,000 บาทที่จะโอนให้แต่ละคนแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของการที่จะมีอินเทอร์เน็ตที่จะลดให้ด้วยนะครับบางส่วนเนี่ยให้เลือกนะครับว่าจะไป top up package ที่มีอยู่แล้วให้เพิ่มจำนวนอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อที่จะได้ใช้ในเรื่องของออนไลน์ต่างๆนะครับการเข้าประชุมการเรียนออนไลน์ในห้องเรียนต่างๆ หรือแม้กระทั่งบางส่วนที่จะขอรับการช่วยเหลือในการที่จะนำไปลดค่าอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีส่วนที่จะให้เลือกได้นะครับมาตรการต่อมาก็จะเป็นมาตรการที่จะลดภาระของนักเรียนนะครับในส่วนของนักเรียนตรงนี้ก็จะมีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนต่างๆนะครับเรื่องของตัวชี้วัดการสอบนะครับการให้การบ้านนะครับตรงนี้ก็จะมีการปรับเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันด้วย หรือแม้กระทั่งเรื่องของการที่จะต้องสอบโอเน็ตอะไรต่างๆทั้งหมดนะครับสำหรับครูก็จะมี การที่จะ ลดนะครับในเรื่องของสิ่งที่ไม่มีความจำเป็นต่างๆนะครับโครงการหรือส่วนที่จะต้องนำมาชี้วัดนะครับเดิมเนี่ยในกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมีอยู่ประมาณ200กว่าโครงการนะครับแล้วก็ที่ใช้กันจริงๆอยู่ที่72โครงการที่ชี้วัดทางกระทรวงศึกษาธิการก็บอกว่าเอาแค่เพียงเหลือแค่3โครงการเท่านั้นที่จะมาชี้วัดในส่วนของครูเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ลดภาระครูไปได้เยอะจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นช่วยกันนะครับในการที่จะไปดูแลลูกหลานของเราและสุดท้ายนะครับเรื่องของผู้ปกครองนะครับก็จะมีการ ช่วยในเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่จะลดนะครับในส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆอย่างที่ไปให้ทราบแล้วนะครับค่าอะไรต่างๆทั้งหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเริ่มนะครับที่จะโอนเงินให้กับทางด้านคุณครูที่ได้รับการตรวจสอบแล้วนะครับทั้งทางด้านในส่วนของที่เป็น ของภาครัฐในส่วนของอาชีวะในส่วนของทางด้านเอกชนก็จะโอนเงินให้ภายในสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะครับส่วนอีกอันนึงที่เป็นทางด้านนักศึกษานะครับก็คือทางด้านที่เรียนปริญญาตรีอยู่ตรงนั้นก็จะมีงบให้อีก 10,000 ล้านบาทในการที่จะช่วยเหลือนะครับในการที่จะลดค่าใช้จ่ายค่าเทอมด้วยเช่นเดียวกันนะครับทั้งหมดก็จะเร่งดำเนินการในส่วนของเงินมีการอนุมัติแล้วผ่านครม.เหลือแค่เพียงระยะเวลาในการจ่ายเท่านั้นที่จากนี้ไปจะดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับ เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางภาษีครับรองการครับเป็นไงครับ
1 กันยายนนี้นะคะทางกรมสรรพากรก็จะเริ่มการจัดเก็บภาษีที่เรียกว่า e-service แต่ประชาชนโดยทั่วไปไม่ต้องกังวลนะคะการจัดเก็บ e-service ตรงนี้เนี่ยเป็นการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากแพลตฟอร์มดิจิทัลต่างชาติที่ให้บริการออนไลน์ต่างๆบริการออนไลน์ต่างๆที่ว่านี้ก็อย่างเช่นเวลาท่านไปจองโรงแรมแบบนี้อันนี้เขาก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ให้บริการในการจองโรงแรมถ้าบริษัทเหล่านี้ไม่ได้จดทะเบียนในประเทศไทย 1 กันยายนนี้ก็ต้องเสียภาษี e-service หรือพวกบริษัท Facebook ที่เขายิงโฆษณาให้กับเวลาที่เราอยากจะขายของเนี่ยอันนี้ก็เข้าข่ายที่เขาจะต้องเสียภาษี e-service หรือพวก digital content ไม่ว่าจะเป็น Netflix นะคะหรือเป็น Spotify ออนไลน์ที่ให้บริการในการจองรถหรือการรับส่งอาหารบริษัทเหล่านี้ถ้าเป็นบริษัทต่างชาติไม่ได้มาจดทะเบียนขึ้นทะเบียนกับประเทศไทยก็จะต้องเสียภาษีVAT 7% ถามว่ามันกระทบกระเทือนกับผู้ประกอบการคนไทยอย่างไรบ้างคนไทยทั่วไปเนี่ยไม่ต้องไปเสียภาษีอะไรตรงนี้นะคะท่านมีรายได้ก็เสียภาษีตามเดิมที่เคยปฏิบัติมาอยู่ ส่วนผู้ประกอบการคนไทย ที่เสียภาษีอยู่แล้วเนี่ยวันนี้ท่านก็จะได้รับความเป็นธรรมมากขึ้นเพราะที่ผ่านมาบริษัทที่เป็นให้บริการดิจิทัลต่างชาติเนี่ยเขาไม่ต้องเสียภาษีในขณะที่บริษัทที่จดทะเบียนในประเทศไทยเนี่ยจะต้องเสียภาษีเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ให้เกิดความเป็นธรรมทั้งบริษัทในไทยและก็บริษัทต่างชาติ แต่ก็อาจจะมีกรณีที่เกิดขึ้นว่าบริษัทต่างชาติที่เขาจะต้องถูกจัดเก็บภาษีในเดือนกันยายนนี้อาจจะคิดราคาให้บริการเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ในภาพรวมประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับประเทศก็ทางกรมสรรพากรคาดว่าการจัดเก็บภาษี e-service ตรงนี้เนี่ยจะทำให้ประเทศมีรายได้เพิ่มประมาณอย่างน้อย 5,000 ล้านบาทค่ะ
เรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องของโควิดนะครับก็จะมีประเด็นเรื่องของยาฟาวิพิราเวียแล้วก็เรื่องของการลงทะเบียนการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ด้วยเป็นยังไงบ้างครับรองกวางครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับกระแสข่าวนะคะเรื่องยาฟาวิพิราเวียนะคะประชาชนบางคนก็ยังอาจจะสงสัยว่าตกลงแนวทางการให้ยาการรักษาจะเป็นอย่างไรวันนี้พวกเราก็ยืนยันนะคะว่าตอนนี้ยาฟาวิพิราเวียยังเป็นยาหลักที่เราใช้ในการรักษาโรคโควิด -19 อยู่นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วโรคโควิด -19 เป็นโรคอุบัติใหม่เรายังไม่มียาที่จะสามารถรักษาโควิดได้โดยตรงแต่จากผลการศึกษาทั้งจากในต่างประเทศและในประเทศไทยเองนะคะก็พบว่ายาฟาวิพิราเวียนี้นะคะก็สามารถช่วยยับยั้งอาการในการเกิดโรคโควิด -19 ได้ค่ะ ส่วนในการศึกษาวิจัยของประเทศไทยนะคะก็พบว่าเมื่อมีการให้ยาฟาวิพิราเวียภายใน 4 วันแรกตั้งแต่มีอาการจะลดความรุนแรงของอาการลงได้ถึง 28.8% เทียบกับกลุ่มที่ยังไม่ได้รับฟาวิพิราเวียภายใน 4 วันนะคะจากที่ประชุมของกระทรวงสาธารณสุขเองนะคะเมื่อมีการประชุมก็ยังเน้นย้ำและสนับสนุนให้มีการใช้ยานี้ต่อไปในการรักษาผู้ป่วยโควิด ส่วนข้อสงสัยว่าแล้วทำไมก่อนหน้านี้จึงให้ยาเฉพาะกลุ่มสีเหลืองแล้วก็กลุ่มสีแดงก็ต้องขอชี้แจงอย่างนี้ค่ะว่าเกิดจากการพิจารณาของผู้เชี่ยวชาญในคณะต่างๆที่พิจารณาแล้วก็แนะนำให้ปรับใช้ตามสถานการณ์ของโรคเมื่อไวรัสกลายพันธุ์ก็ต้องปรับแนวทางการรักษาไปด้วยนะคะ สำหรับการให้ยาฟาวิพิราเวียนั้นนะคะก็อาจจะให้ยาควบคู่ไปกับการใช้ฟ้าทลายโจรได้ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยที่ผ่านมาค่ะกระทรวงสาธารณสุขก็ได้บริหารจัดการสถานการณ์โควิด -19 การใช้สำรองยาการใช้ฟาวิพิราเวียนะคะการวางแนวทางเวชปฏิบัติในการรักษาโรคก็ภายใต้คำแนะนำของยุทธศาสตร์และวิชาการนำความเห็นข้อคิดเห็นจากผู้ทรงคุณวุฒิอยู่หลายคณะนะคะซึ่งการบริหารจัดการดังกล่าวก็ต้องผ่านความเห็นชอบจากศูนย์บริหารจัดการสถานการณ์โควิดหรือสบค.จากนั้นก็เข้าครม.ด้วยค่ะ
เรื่องต่อมานะครับก็เป็นเรื่องดีๆนะครับกับเรื่องของความคืบหน้าการนำสายไฟนะครับที่เราเห็นพาดกันอยู่ตอนนี้นะครับ ลงใต้ดิน ซึ่งโครงการนี้ก็จะมี2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นของการไฟฟ้านครหลวง และส่วนที่2ก็เป็นในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับในส่วนของที่เป็นการไฟฟ้านครหลวงนะครับตรงนี้ก็จะมีโครงการนะครับเริ่มมาตั้งแต่ปี 2561 ซึ่งโครงการนี้เนี่ยจะไปถึงปี 2567 เลยนะครับเป็นการให้งบประมาณต่อเนื่องไป ซึ่งก็จะมีทั้งสิ้นประมาณ 70,000 กับอีก 400 ล้านบาท ตรงนี้ก็ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ย ทั้งหมดที่จะ ดำเนินการทั้งหมด 70,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับจนถึงปี 2567 จะมีทั้งสิ้น 236 กิโลเมตร ซึ่งก็ดำเนินการไปแล้วตอนนี้เนี่ย 48.6 กิโลเมตรนะครับคิดเป็น 20% ของโครงการทั้งหมด ส่วนที่เหลืออีกประมาณ 187 กิโลเมตรเนี่ยอยู่ในช่วงของระหว่างการก่อสร้างประมาณ 96 กิโลเมตร อยู่ในช่วงระหว่างการขออนุญาตก่อสร้างประมาณ 71 กิโลเมตร แล้วก็อยู่ระหว่างการจัดหาผู้รับจ้างก่อสร้างประมาณ 20.5 กิโลเมตร ทั้งหมดนี้ก็จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้เห็นภาพของการที่เรานำสายไฟลงดินเพื่อความสวยงาม เพื่อความเป็นเรียกว่าปลอดภัยด้วยนะครับ แล้วก็สามารถดำเนินการในเรื่องของทัศนียภาพด้วยนะครับ แล้วก็จะมีโครงการอื่นๆนะครับที่อยู่ทางด้านต่างจังหวัดที่เป็นของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ตรงนี้ก็จะมีโครงการที่เรียกว่าเป็นการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน 1 จังหวัด 1 ถนนนะครับ ตรงนี้ก็จะทำต่อเนื่องตั้งแต่ปีนี้นะครับ 2564 ไปจนกระทั่งถึงปี 2566 เป็นต้นไปเลยนะครับ ซึ่งก็จะมีหลายโครงการนะครับที่มีในแต่ละจังหวัดนะครับ โดยที่จะมีโครงการอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าโครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าในเมืองใหญ่ๆด้วยนะครับ จะมีที่เชียงใหม่ นครราชสีมา พัทยา หาดใหญ่ ตรงนี้ก็จะมีงบประมาณประมาณ 6,600 กว่าล้านที่จะไปดำเนินการคล้ายๆกันครับ เอาเสาไฟฟ้าลงใต้ดินนะครับในเมืองใหญ่ๆด้วยไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับ สุดท้ายครับมาพูดถึงเรื่องของเหตุการณ์บ้านเมืองในปัจจุบัน ซึ่งคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวตอนนี้ก็คือเรื่องของการชุมนุม ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย จริงๆแล้วในช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการประกาศพรกฉุกเฉิน เนื่องจากว่าเรามี เหตุการณ์เรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 อยู่ เพราะฉะนั้นการรวมตัวกัน การที่จะมามีกิจกรรมนะครับรวมตัวกันรวมหมู่กันเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สมควรที่จะดำเนินการตอนนี้ เพราะว่ามีประชาชนส่วนใหญ่ตอนนี้ให้ความร่วมมืออย่างดีเลย กับมาตรการของศบค ในการที่จะลดการแพร่ระบาดต่างๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตอนนี้กระทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นการรวมตัวกันก็ดี การชุมนุมในลักษณะของ เป็นการชุมนุมทางการเมืองหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็มีกฎหมายเรื่องของพรบชุมนุม ซึ่งตอนนี้ก็ผิดกฎหมายพรบชุมนุมอยู่แล้ว แต่สิ่งที่สำคัญตอนนี้ก็คือว่า มีการใช้ความรุนแรง มีการทำลายทรัพย์สิน ทั้งในส่วนของราชการเอง ทั้งในส่วนของเอกชนเองก็ได้รับความเดือดร้อน ชุมชนที่อยู่อาศัย ก็ได้รับความเดือดร้อนอยู่ เพราะว่าเหตุการณ์ชุมนุมต้องบอกว่าตอนนี้ เรียกว่าเป็นการ ทำให้เกิด ความยากลำบากกับประชาชนรายวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งที่เราควรที่จะต้องดำเนินการตามกฎหมายโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงต้องดำเนินการอยู่นะครับซึ่งณปัจจุบันตอนนี้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาคมเนี่ยได้ดำเนินการกับผู้ชุมนุมไปแล้วทั้งสิ้น90คดี มีผู้ต้องหาอยู่ในข่ายดำเนินคดีทั้งสิ้น481คนทำการจับกุมดำเนินคดีแล้วตามกฎหมาย224คนมีการออกหมายเรียกเพิ่มเติมอีก118คนแล้วก็จะมีการเรียกตัวมารับทราบข้อกล่าวหาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้รัฐบาลก็ยืนยันนะครับว่าจะต้องดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ที่ทำให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยตอนนี้ในชาติบ้านเมืองนะครับพูดถึงเรื่องของความลำบากก็มีโรงพยาบาลด้วยได้รับผลกระทบนะครับ
ใช่ค่ะตรงนั้นเนี่ยบริเวณที่ใกล้แยกดินแดงก็จะมีโรงพยาบาลราชานุกูลนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ดูแล น้องๆผู้ที่มีความผิดปกติทางสมอง และณวันนี้เนี่ยโรงพยาบาลราชานุกูลเองก็เปิดเป็นโรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยเด็กพิเศษด้วย เท่ากับว่าเสียงดังการประท้วงที่เกิดขึ้นวันนี้ คนที่อยู่ในโรงพยาบาลน้องที่เป็นเด็กพิเศษเนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อนมากเวลาเขาเจอเสียงดังๆเขาก็จะควบคุมตัวเองได้ลำบากยิ่งขึ้นบวกกับความเจ็บป่วยทางร่างกายที่ไม่สบายอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเห็นใจกันให้มากๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นรัฐบาลนอกจากมาตรการที่บังคับใช้กฎหมายแล้วเนี่ยผู้ที่มาชุมนุมก็ต้องคิดถึงหัวอกคนอื่นที่อยู่บริเวณตรงนั้นด้วยค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่จะ ออกมาชุมนุมได้นึกถึงความยากลำบากนะครับในส่วนของที่มีผลกระทบกับประชาชนโดยส่วนรวมด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นข้อที่เราทีมโฆษกอยากจะขอให้ประชาชนที่จะออกมาชุมนุมนะครับได้กรุณาพิจารณาด้วยนะครับก็แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับกับเราทีมโฆษกรัฐบาลวันนี้สวัสดีครับ